เอาขอบใจไหมหมอนี่กะ
ขอบใจเด้อ
เออ <laughs> ใช้ดอกนะ บักซอยอีกบ่ซอยอีกแล้ว
บ่
ต่อกับวุฒิทวีปจ้ะ
ให้พอกระปูฮะ
ไอ้ตั้มมันตั้มกระปู ไอ้ปิ้งกระปู
ข้าวยังเจ้า
มีฮับป่นกระปูหน่อยเนาะคักกะดิ
ตำตำ ถามให้หรอก
เจ้าค่ะ
อืมเขาเที่ยง <laughs> เขาชอบกินแล้ว
เขาเที่ยง
เอาเขามืออื่นเช้าเฮา
โอ้
โอ้
โอ้ขโมยเห็นข้าวมันเป็นเล็กน้อยงาลังเลยได้นี่
สามเทื่อแล้วมื้อนี้ ครับ สบายดีเด้อ ยังไงเนาะ
กินยังไงนะ
ฮะ
อุ่นก่อนบ่
อุ่นฮ้อนนะ ข้าวเดียว
กินที่ไหน
โอ้กินกับปูแดง ปูแดง ปูแดง
หึ
ปูแดง
หมักบ่ กินกินบ่
โอ้ครับ
ใช้ตุ๊กผับ
ประจำของแล้ว
ฮะ
ปูแดงสุกแล้ว
ชุกแล้วลูก เอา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  ขอบใจก่อนหน่อยอันเป็นไงโดย
ขอบใจกล่องขอบใจบ่ยาว
ไป
ใช่เลย
กินได้ตลอด
กินได้ตลอดสภาพ
ไปหาซื้อน้ำก่อน
ขอจำได้กิน
จำได้
น้ำมันเนี่ย
เอาขอบใจไหมหมอนี่กะ
ขอบใจเด้อ
เออ <laughs> ได้ลองนะ ไม่กินฮ้อนน้ำสังเสีย
ไม่นะนี่จำข้าวไผ่ด้วยนี่
เอากองไฟแล้วบ่ซะ
กันนะโทษ อืม
ไม่เท่าเรากินแล้วเราปวดกระโตเราบ่กิน
เออ ก็ได้ได้ได้มาพี่บัดนี้
มาพี่บัด
ตายกันมาไม่เท่าบ่ปวดกับโตบ่ได้กิน
โอ้แล้วแล้วแล้ว ไม่ได้กินแล้วเธอ
ก็ดีใจเออเพิ่นว่าเจ้าหมูกิน
เอากลับมาสมูกินนี่แล้ว
มานึกว่าตั้งใจเอามาเหรอ
บ่บ่ได้ปานใดดอกนะ
<laughs>
เอาไหมน้องนิว เอามันฮ้อนก่อนบ่
เอายุให้บ่ยืนให้ มาตัวน้อยๆ
อ่าให้มันกินฮ้อนนะ
อืม เฮ้ยคนมันตายแล้ว
โอ้ข่อยล่างคักๆได้นี่
ไปต้ม
กินหมดมื้อเฮาน่ะ
มื้อนี้
ไอ้
กินยังบ่กินบ่
นี่แนวกิน
กินยังบ่
ก็ไปหาซื้อข้าวเออไป <laughs> ซื้อข้าวอีกแล้วหาซื้อน้ำก่อน
เขามากินกล้ามมันจะเป็นน่ะ
อืมแซ่บ
นี่เจ้ามะกอกคอยตามเองนี่
บ่
เว้ย บัฒนะ
เสือเสือจะอยู่บ่ยาว
เอาจำมือ กินได้ไหม
ฮะ เออ
หืม เอาใช่
อืม แต่ไงฮะ
ใช่นั่ง เข้า
กินน้ำ เอาเดียวกับมา
อืม
มามา
บ่กิน
ไม่มากินกับปูแล้ว
เนี่ย
เลย
โอ้
จับปู
เอ้ย
โอ้
เอาอีกเลย เบิ้ลเลย
เอา จะมากอกเลย
โอ้ย พอแล้ว
อ่ะ
เห็นล่มมาเลยป่ะ
สายฟ้าให้ก้อยจับกันเนาะ
มันบ่ล่มเนาะ
จะจับอะไรไหม
ฮะ
ใช่ไหมเลย เอาอยู่โต๊ะป่ะ
เออ ตัวกันได้ไป ห้องมาห้องบ่สร้างมา
สั่งเขาเลย
อ่าฮอต <laughs> เออบ่ฮอต
ไม่ใช่
ยายังยาแก้ปวดมีบ่วันนี้บ่แล้วบ่ดีรถ
อยากมีไข่บ่
เออ
มีก็บ่หลายซื้อมาไว้แล้วก็ดี มีอยู่แต่ว่ามันก็บ่เต็มที่นะ
โอเคพี่น้องกันเนาะมา
โทร บ่แม่นโทรที่บอกพ่อช่างมาแม่
เพื่อนบอกว่าอะไรเนี่ย
กล้องเรามาแม่
เฮ้ย
พี่โทรศัพท์อยู่พี่
ซับเรียบไป ก้มแล้วพู
ซื้อยามาให้แล้วเนี่ย
ยาแก้ปวด ชื่อ
เออ ยาหยัง
ยาพาราพารา
โดยกับยาอมกับยาอม
ห่วยอมของพอทางก็ได้ดอก
ยาอม ยาดีเจ็บคอ เออ
เอิ้นพอทางได้
โต๊ะเฮาเอาไว้หม้องดีๆบ่ได้บ่เฮ้ย
ใจคอยพูดแล้วผู้เถอะ หาหมอพูดมันแล้วแล้วบ่
เนาะ กินบ่กินแบบลำบากบ่
บ่นั้นอยากได้ยังไงเลยเถอะ เถอะ
ได้หาข้างนอกเพิ่น
นี่ อันน้อง
ฮะ
อยากหามไปหันได้บ่
ไป
ได้แล้ว
มันเป็นหยังสิบ่ได้เนาะโต๊ะน้อยๆนี่บ่เจ้าพุ่นอยู่พุ่น เป็นว่ากัน
มันย้อนถอย
เออ อ่ะพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องยามแลงอีกเก่า พี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะจำช่องบ่ยาวนี่ กินคือเก่าพี่น้องเออเก้ยนี่แหละ
เอางวยบ่มาพี่ ฮะ ได้บ่
ไหน
ได้แล้วคือว่ายับอีกบ่ยับนั่งข้างนี้ได้
หรือว่าพี่บ่หัดพี่บ่แบบนี้บ่
นี่แท้นี่
ก็ยาว
ยาวพี่บ่เออ
เอาโต๊ะเอาโต๊ะมาครับเจ้าป่ะ
เออ
หุ่นมาเลยกับปู
<laughs>
เอามือปะ
เออ มา แล้วพอทางเด้อ
แล้วกิโล
เอา
เอา
พ่อใหญ่นี่
ประหยัดแล้วเราจะบกไง
เราเราเฮ็ดเวียกอยู่บ่น่ะ
แม่ กินลาบปลากับเมียแล้ว
เออ
อย่าประกอบมายาวว่ะ
โอ้คักเลยเธอเอ้ย
อืม ไม่อร่อยกิน เออพี่น้องเออ พี่เงียนนะ
ยังบ่ โอ้ตังอยากมาอีก อ๋อยังอีกบ่
ตั้งเบิดเอา
ใช่ปะ
ตั้งมีหาอันแหละ
เนาะ
เยอะอันที่
เฮ้ย ผมทำหน่อย
กินน้ำกระปูนะ
เอากินเลยแม่
แต่แค่เราสัตว์
จับให้เพิ่นแหน่ ลูกชายโทนเจ้าน่ะ
ใช่ก็บอกตรงว่า แกทั้งสั่น
ลูกชายใส่มาแม่
แค่นั้นแหละ
สายโทน สั่งอันนี้ โอเคกะ มามามา
ไม่บอกเกรงใจเลยนะ
เอาแม่ไหม
ได้แบบที่นะ
เต็ง แน่นอยู่เต็ง ใช่ น้องพัดไทย
อืม
หักสอง มาทางเลย
ตำกระปูก็มี
ฮะ
ตำกระปู
อ่า
อะไร
เนี่ยบอลดผม
เจ้าก็มีตำกระปูมั้นี่
มีแหละ
อร่อยดีเนาะ
โอ้แซ่บเลย
อืม
สบายดีเด้อ
บ่ได้กินแล้ว
ไปกินปิ้ง
อยู่รถผู้
ปิ้งก่อน
ก็จะกลับมาลงนิ้วกลับมา
ของน้องนิ้วบ่ปูปู
ของของเขา
เอาเลย
ปิ้งสดๆใหม่ๆบ่น
บ่
ซื้อมันแต่เฮือน
กินเนี่ยแต่ตา
ฮะ
กินนี่แหละ
มื้อ
กินได้ละ
จะสี่ชั่วโมง
เจอปัญญาไงวะ
ไว้เนาะ
ทำไม
ทำไมงั้น
อยู่น้ำไม้กันนี่แหละคนสายกิน
พี่น้องเพิ่นให้ข่อยเปลี่ยนชื่อช่องอยู่นี่
มันยอสายกินบ่
<laughs> มาพี่น้องเอ้ยแจ่ว
ปลาบั่มบ่
ปลาบ่ำบ่ยาว
โอ้
ยาวต้องลอง
อ่า
ยังบับเรายังนี่เอามากอก
หมอนี่
หมอนี่
จะขายปะ
เฮ็ด คำว่าตั้งสิตั้งสโลแกนแจ่วของที่ไหน
เกี่ยวไหมมาดูจ้ะ
บ่ยาวผักพวก
เอ้า บ่แล้วแจ่วเด้
ฮะเจียวบ่ยาวผักพวก ใช่ไหม
แจ่ว มะกอกต้องลอง
อืม
ไว้ บ่ยาวบ่
อืม ถ้ามาถ้วยไปปะ
ใครเอา
ให้ถูกภาคดิ
เฮ้
แซ่บเนาะแจ่วกะ แจ่วถือแซ่บ
มันยังบังเนาะ
นี่แหละ
กะชื่ออะไร แสนห้า
ฮะ
แสนห้า
แจ่วเลยบ่
อืม
ตุ้ม
ก็ก็อยากขายกันเด้
อ่า
โอ้หมอมาเลย
เจอหมอบบ่
โอ้
แอบลงอ่ะแม่
อืม
ต้องเป็นรถชิบล้อหลายครับเจ็ด
น้อยแม่เว้ยเว้ย
มาเด้อพอเด้อมาแม่แม่
บ่บ่เกี่ยวเลย บ่กินซื่อมันใกล้ไป
เดี๋ยวเจ้าบริกินบ่หลับปากเลย
อืมเอาบ่กิน
ยาไว้นี่
บ่ยาแล้วให้จะนั่งอยู่ นั่งพี่วะพี่พี่ เขาอยากเบิ่งมุมกล้องเขาซื่อ
กระปูก็มีตาเนาะ
กินข้าว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเด้อ
เอ้า
ทุกคนได้มาได้กิน
กระปูกับมีตากันได้น้องเอ้ย
เหลือแต่วันนี้นะแม่หลอดตามันหรอนี่
อู้กระปูก็มีแต่ดิน
เอาแล้วหมอ
เออแม่นอยู่
จะกินอะไร
นี่จะได้ถาม
เตือนน้องมันอยู่
ว่าก็ กระเมียนอยู่
เอาไหมอ่ะ มันหาชื่อบ่มีเลยขอเอา
อืมเพราะเป็น มันมีหันขยะด้วยใช่ไหม
แม่นบ่มีเลยขอเอา
มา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 
นี่ยาดีวัดนี่กินน้ำกันบ่นี่
จะได้แล้วนะ
ขอเอาเด้
เอาเลย เอาเถอะบัด
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จับยุ่มจะไม่เสียไหม
ตะกี้กับที่รถได้อยู่ยาเฮา
โอ้ย มีอยู่ของข่อยกันแต่ว่ามันบ่หลาย เออมันกินหลายเทื่อนะข่อยกิน
มามามา
เด้ตำกับปูว่าซั่นว่าซี่ได้
อืม
เช้า
โอ้ยกระปูยังจัดอ่ะ
กระปูแดงคือกันนี่แหละ
โอ้โหแหละ มีหอดต่ำ
ตั้งไว้ได้จ้ะใช่ป่ะ
นั่งรถนั่งรถเอาเป็นหยังเอาเป็นหยังนั่งเลย
เนี่ยจะได้สั่งมา
ยังบ่ได้กินเรายังบ่อยากจะนอนเรากินน้ำลัง
มามาเอาไหม
มานำกัน
บ่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นมองเจ้ามองมองพ่อถึงแล้วกินมันบ่เห็น
ทางว่า
เออ
มาแล้วอย่าไปใช่ป่ะอย่าไป
นั่งนั่งผู้ชายนำนะ
นั่งได้
ลูกเป็ดผักนั่งรถนั่งรถอย่าไป
ได้ได้ตังค์
เอานี่เอาอย่าไปใช่ป่ะ
อ่า
ได้แล้วจ้า
โอเค
มันอยู่จะกุ้งนางสั่งได้มาแล้ว
แล้วนี่แจ้งเขา
โอ้ยมักตัวแห่กันเนาะ ง่วงกิน
เด้
เออได้เด้
แก้บ่นี่ นี่ก็มี บ่แก้ก็ไว้กินบื้อ
ลาย
กินมาเลยอีกบ่ที่
อย่าเตะเด้
นี่น้ำเจ้าแมวเห็ด
บ่แม่นแนะนำเต็ง
น้ำเฮา
น้ำมอนมอนิ
แมวเห็ดกินนี่บึ้มแล้ว
น้องนิว
บ่สิจับให้มือเปื้อน
มาของข่อย
ของเนี้ยของเจ้าน่ะ
นี่ เกี่ยวข่อยได้
อ้าวบ่กินบ่ตัว
แม่นได้เบิ่งนี่
กินไปไหน
นี่ลูกโตเลยตอน ขยับขยายมาคือเก่า
กินได้ป่ะจ๊ะ
มาหนึ่งนี่
ต่อวะ
บ่ต่ออีกบ่ต่ออีกแล้ว
ต่อกับวุฒิทวีปจ้ะ
ให้พ่อกระปูฮะ
ไอ้ตั้มมันตั้มกับปู ไอ้ปิ้งกับปู
ปูแดง
เอายังเจ้า
มีฮอตป่นกระปูเนาะเนาะคักกะลี
ตั้มตั้ม
ถามให้เนาะ
เจ้าค่ะ
อืมเขาเที่ยง <laughs> เขาชอบกินแล้ว
เขาเที่ยง
เอาเขามืออื่นเช้าเฮา
โอ้
โอ้ขโมยเห็นข้าวมันเป็นเล็กน้อยงาลังเลยได้นี่
ถามเธอได้มั้ยเนี่ย ถามเธอนี่ยากกว่านะ
แต่มีแต่ที่สี่
อืม
นิดหน่อย
เรียบร้อยเลย
ที่เธอได้จริงอ่ะ
เป็นเซลป่ะเซลนักป่ะ
อืม
งอกับเจ้าสิได้กับเจ้าซื้อ
พูดบอกว่าว่า ขอบ่ค่อยให้เพิ่นเลย
กับเฮากับมันไปได้แล้ว ว่าเพื่อสุดจูน
เฮ้ยแกบอกว่ามา
จะบอกว่ามันยาวบ่
อืม
อันนี้บ่บ่งาม
ตาย แต่มันเป็นขวดกินนี่ แกะอยู่บ่
ฮะ
อะไรอย่างไร
เขาแถมให้อยู่เลยนี่
ยัง
แก้ว
บอกกินนะแกบอกว่ามาคนนี้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกันสิเบิดได้น้อยเดียว
บ่บ่บ้ามัน
มีแต่มะกอก
บ่ยาต้องลองบ่
แซ่บอยู่
มัน
โอ้ย มือสั่นว่ะ
กระปูยาจางเนาะ
อ้าวไม่ได้ใส่เกลือ
อืม
เบิ่งนี่กินตำปูมันก็
ใช่ประกันตามปูกัน
มีมีแต่เมนูปูปูมันนี่
อ่า
เรียกกระปู
เจ้าเอาแม่นเนาะ
อืม
บ่มีดอก
ฮะ
ซื้อแล้วมีแต่จน
ลองแม่ สิบพันไป
บ่
ได้นะ
อืม
เผ็ด
เขาบอกอยู่ว่าเพชร
เนาะนี่นี่นี่ ก็ปั้นก้นใจไงเนาะ
ไป ปั้นก่อนนี่
เออ
ลองบ่จังแม่
เอาเจียลงเลยสิ
กระปั้นบอรี่นุ่มไหม
ไม่รู้ดิ
ลองบ่ บ่ลองเนาะ
วัวคือเคยถือแค่ ไม่ได้นุ่มคือปรุงเด้อ
อ่า
<laughs>
ปูนี่ว่ามันไข่ตอนแดงไข่
อืม
ไข่
แม่นบ่พ่อ
แดงนะ
แม่บอก
อืม หกโมงอ่ะ
แป๊บเดียวเนาะ
ห้าโมงละ
ที่หกโมงหาก็ได้ว่ะ <laughs>
ถ้าเราคิดได้ปะ
ให้ได้โหลดได้ติ
อืมอืมฮะ คือไปชื่อแล้ว สักสี่องศาพี่น้อง
เริ่มเย็นแล้วนะ
ธรรมดาอยู่ สาวไป
ทำนี่พออยู่พออาบน้ำได้
เกี่ยวบาบับ
น่าจะมากรีดศอกคนเด้อ
นะ เหนื่อยนะ
น่าจะมาอย่ามากรีดศอกคนนะ
เขาเฮ็ดได้เขาหนึ่งกับปู เขาแกะเอามันออกเขาตำบ่
ขวดขวดเอิกขวดออกมันเด้
ก็จะได้กินเนาะ ใช้เวลา
อยากให้แซ่บป่ะ กระปูอ่ะอยากกินข้าวกัน กันจองเขาตำกันจองเขา
ลาบมาแล้วลาบกินโลดใครอยู่
ถ้าที่แต่มันมันมันอยากอันกับกับ ตำไปเรื่อยๆกับเคิงเขา
ว่าสิเศร้ายังอยากอยู่
เคิงเขาน้ำปูไหมล่ะ
เดี๋ยวเลย เอาไปเลย
กินข้าวไล่ลบเด้อ
เมียงอันโมนี่
หมอสายผ้ามันอ้วนขึ้น สั่นดีเนาะพอเห็นพ่อแล้วโยกมา
มันมาละ
เนาะมาเลย
พอเจ้าอยู่จ้ะ ไม่มา
โอ้โห
อันนี้เจ้าจื้ออะไรบ่พอเจ้า
โอ้โห
เอ้า
มันว่าจน
อ่า โจรกับบ่มี
เห็นพ่ออยู่ ไทยบ้านมหาโชคอ่ะ
แล้วเฮ็ดเวียกอยู่นั้นบ่
บอกแล้วสูบยาใช่ไหม
เออไปแบกเขา อ่ะถามน้องมาแล้ว
ป่ะ
แม่เข้าแล้ว
อืม
ทำงานอยู่ห้องสีว่าแล้ว แล้วยืนสูบยาอยู่สิ
แม่
แซ่บอยู่บ่
ยาสูบมันเลย
แม่เราดูดบุหรี่นะ
อืม
กลุ่มอยู่ หน้าจ้ากันก็เหมือนอย่างเงี้ย
นี่นะ
เดียวกันเนาะ
น่าจะมาอยู่ไหม
หนาเนาะ
แม่นบ่เฮ้ย
อืม
คิดว่าข่อยกำลังจะคิดกับเพื่อนอยู่บ่
ให้มันจอยชุมๆอันเดียวเลย
หึ
นะ
ข่อยกำลังจะคิดเพื่อนบ่
บ้าดิ
เจ้าจะให้ ลูกคือเจ้าเด้อนิวคันเจ้ามีลูกนะ
บ่
เจ้าลูกคือเจ้าจะให้
จักเขาสิผลิตแนวใด
คือไผ
ผู้หญิง ผู้หญิงคือพ่อบุญได้เหรอ
เออ
เอาเนี่ย
คุยก็พอบุญหลาย
บ่ถือกันกับพ่ออีกเด้
ถ้าผู้ชายคือพ่อ
เชื่อบ่
บ่จากเป็นกระจากใจ ตาม
อืม
ผู้หญิงคือพ่อบ่ถือกันกับพ่อนะ
เพิ่นเว้า ตามคำโบราณเพิ่นเว้าคือบ่ยาว กำลังอาทิตย์แล้ว
อ่า
หาตายคือกัน
อืม
บ่ได้อยู่กัน
แม่นบ่
อืม
หึ
เอาหน้าตาเขาคือกันผู้หญิงคือพ่อก็แม่เขายังไม่ได้อยู่ร่วมกันเลย
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นนะ
เจ็ดพัน
คือคนเนี่ย
ก็คือแล้ว แม่นบ่อ่านคอมเมนต์ยาวๆตัวหนึ่งนี่บ่ยาว
ยังว่า ตามเพิ่น หึ
ว่าอ่านคอมเมนต์เจ้าจากแม่นมีเด้อคอมเมนต์เขาเขียนว่าบ่าวยาวไปหาผู้ใหญ่หรือผู้น้อย หรือผู้น้อยผู้ใหญ่บ่ว่า
หึ
อื
ไปหาเมีย
ม
อืม
ใหญ่บ่หรือเมียน้อย
เอ้า
อ้าวเจ็ด
ก็เลยหัวเลยอ่ะ
เจ็ด
ผู้น้อยผู้ใหญ่
คลิปเมื่อวานนี่บ่
คลิปได้เฮ้ยนะ
บ่แต่โดนแล้วประมาณสามสี่มื้อ
เอ อ
แม่นแม่นอยู่น่ะ
คำข่าวจนมืดมือ
น่ะ
ได้แล้ว
อืม
ไม่ผู้น้อยคือผู้ใหญ่บ่
พอสั่ง
บ่ถือว่าไปหาลูกนะ
พอทางถามบ้างนะ
อืม
คิดยังไง
อืมไม่ได้บอก
อืม
แซวกันไปซื่อดอกแต่จริงเขาก็เขียนหยอกมันสิบ่ฮู้แหล้ว
โอ้แล้วแต่แล้ว
จังว่าอีกแล้ว
คนอยากเขียนได้ก็เรื่องไป
เฮาคนคนสาธารณะเด้
บ่หา
โอ้มื้อนี้
นั่นน่ะเจ้ามักโทร
อ่ะ
โทรศัพท์ เออคือพ่อว่าในอยู่โทรล้มนะนั่นนี่นะหน่อยเขาให้เขาก็บ่ให้ผมจัก
อ่า
เห็นบ่นิว
เบิ่งตัวเองนั่งแล้วหมุนน้อยเนาะ
อย่ามันอย่ามัน
บาด
เอาบ่ดีก็พอละ
อ่า
คนดังเด้
ขึ้นเลยติ
ว่าใส่ก่อนนะแต่ผมมีหมองนาง
เออ
โอ้ยเห็นยืนอยู่เลย
แก้วไว้เถอะ
มันขึ้น ขึ้นได้ฝนยังตกเนาะ
อืม
ตกบ่
บ่ได้
ฝนแม่นฝนตกขึ้น
ไปตกเป็นวัดอ่า
อืม
มาฮอดนี่ฝนตกเปียก
ก็ลองปอกแปกปอกแปก
มากินต้มมีอยู่นี่แล้วเมื่อคืนนี่จ้ะมัน
ตอนนั้นอยู่บ้านค่อยก็ตกคือกัน
อืม
อยู่แถว บ้านสะบุญก็ตกคือกัน
เออคนบ่
บ้านใดบ้านสะบุญบ้านทุ่งเจ้า <laughs> แล้วว่าฝนก็ตกคือกันว่ะ
มาจะอุ้ย
<laughs> เนาะคันอยู่ว่าคนละบ้านก็จะบ่ถือกัน บ้านหมายก็ว่าเฮือนนะ
เฮาบ่ฮู้เมื่อเฮานอนตะเวนพุ่น
นอนแต่เว้นนี่เนาะ
จังโมงหมูนอนแต่ละมื้อถ้าจะ
เก้าโมงครึ่งได้คืนนี้
โอ้ยใช่อยู่เนาะ
เฟซเฟซ
นอนเก้าโมงครึ่ง
เอาจังไหนก่อน
ฝนตกแต่แปดโมง
หมูพวกเราเลือดได้เหรอบ่
ที่บ่ค่ำเดี๋ยวนี้ฮะ
ท่านฮอดตามเพื่อนเฮาเนาะ
บ่ทันโทรมาหาขึ้นก็ยังถ่ายคลิปอยู่
มันรับง่ายเนาะ
เอ่อ บ่ลิ้นโทรศัพท์กลางคืนเว้าอีหลี
ไปนอนในกกไม้พอกนะ
นั่งอ่านคอมเมนต์หน่อยหนึงแล้วก็นอนเลย
กองไม้ เพื่องกองไม้
บัดผู้สาวได้ใช้เบอร์โทรบ่
เสือบลงเหรอ
โทรก็อย่างน้อย
พอฮู้อยู่ คันคนไหนมาแต่เช้าที่นอนไว้
เฮาได้ซะ
ก็ ก็ บางมื้อ <laughs> มื้อก็ตื่นสาย
บางมื้ออยู่บางมื้อก็เลิกอยู่
มื้อแต่เช้าบ่
จังว่าอีกแล้ว
<laughs> จังว่าเนี่ยเราติ
เดี๋ยวคล้องข่อยมาคล้องข่อยมันค่ำนี้ข่อย
บ่ได้ของ ข่อย
มันจำเป็นเยอะ
จำเป็นเป็นเชื่อ
<laughs>
ของวัง ข่อยจะเข้ามาหาลูกกันละ
เพิ่นตื่นแล้วเช้านี้เพิ่นว่าสิไปหาลูกเพิ่นว่า แล้วอันเฮาคิดว่าเพิ่นไปเฮาท่าเพิ่นไปเอาลูกหาไปหาลูกน่ะเก้าโมงโทรหายังบ่ได้ไปอยู่
ยัง ยังนอนอยู่
เฮ้ย ดีมีแฮงลำด้วย
ได้บ่เฮ้ย อิ่มบ่ อืม อิ่ม มันจังหลายๆนี่กับปูแดงเนาะ
มันจังบ่หมด
มันจัง เกลือกิน
จักตำบ่จักปิ้งดิ
นั่น
แม่เฮาก็มักซื้อมา
มากันบ่ อยู่เพื่อน
ซื้อมาตำเนาะเพิ่น
ไม่เท่าแล้วบ่กินแล้ว ปกติ
อืมบางคนก็บ่ซื้อเนาะ
แม่น ไป
ดีมีแฮงพี่น้องเนาะส่งมาร่ำรวย
ดีไหมเฮง มกกับใจ
เข้าใจ
ไม่ไรพอทางกินปลาดิบ